สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องตะวันนะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี แรก อี พี ที่หนึ่ง ของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดนะครับ ซึ่งวันนี้สลากก็จะออกตรงกับวันจันทร์นะครับ ในงวดที่ผ่านมาแอดหวังว่าทุกท่านคงได้โชคดี ชื่นมื่นกันนะครับ ไม่มากก็น้อย สลากก็ออกมาแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่ง ห้าห้าเก้าสามห้าสองนะครับ ส่วนสองตัวล่าง สองศูนย์ สองมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วมารับชม อี พี แรกกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบน เลขดับล่าง หน้าแรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนอมตะ ของแอดดีท็อกลอตโต้ งวดที่ผ่านมาให้แปดดับร้อยบน ออกสามห้าสองดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับร้อยบนหลุดไปหกงวด จากหนึ่งร้อยห้าสิบหกงวดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แอดดีท็อกลอตโต้ ให้เก้าให้เก้าดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น ให้เก้าดับหลักร้อยบนอมตะ หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนของแอดรุจิเลข ให้เลขครบบนมาเก้าตัวนะครับ เลขที่ไม่มีในเก้าตัว จะเป็นเลขดับบนทุกหลัก ในงวดที่ผ่านมา ให้ศูนย์ดับบน สามารถดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบ ดับบนหลุดไปสองงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดรุจิเลข ให้สามให้สามดับบนทุกหลัก อีกเก้าตัวเป็นเลขครบบนนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเลขดับบนชุดนี้จะได้มาจากหลักหน่วยบน รางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยนะครับ จะเอาเลขเด่นหลักหน่วยบนรางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยมาเป็นเลขดับบนทุกหลัก งวดที่ผ่านมาให้เจ็ดดับบนสามารถดับบนผ่านนะครับ สำหรับงวดล่าสุด รางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยออกเก้าสี่เก้าแปดสองสี่ สี่คือหลักหน่วยนะครับ ดังนั้นงวดนี้จะได้สี่นะครับ จะได้สี่ดับบนทุกหลัก ดับทั้งที่หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนต่อไปมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ให้เลขดับมาสองตัว ของแอดผู้ใหญ่คำแสง งวดที่ผ่านมาให้เจ็ดกับศูนย์ดับบน ดับผ่าน แต่ถ้าเราดูสถิติย้อนหลังนะครับ ข้อมูลย้อนหลัง ดับบนผ่านได้ทุกงวด ยังไม่หลุดสำหรับวันนี้แอดพ่อใหญ่คำแสง ให้หนึ่งกับสี่ให้หนึ่งกับสี่ดับบนทุกหลักนะครับ ให้หนึ่งกับสี่ไม่น่ามาในสามตัวบนในงวดนี้นะครับ ให้เลขดับมาสองตัวด้วยกันต่อไปเป็นเลขดับบนทุกหลักอีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นเลขดับบนเดินดี ในงวดที่ผ่านมาให้เจ็ดดับบนดับผ่านนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนของแอดเอก แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับบนผ่านมาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด งวดติดด้วยกัน ดับผ่านมาแล้ว สิบเอ็ด งวดแต่ถ้าดูตามใบตัวหนังสือด้านบนนะครับ ดับอยู่มาทั้งหมด สามสิบห้า งวดติดด้วยกัน งวดนี้ให้หก ให้หก ดับบนทุกหลักนะครับ ระหว่างที่ทุกท่านรับชมคลิปกันนะครับ แอดฝากทุกท่านช่วยคลิกคำว่าสมัครนะครับ เมื่อเราคลิกคำว่าสมัครจะได้รูปภาพด้านซ้ายมือ และฝากคลิกคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องให้กำลังใจช่องนะครับ จะได้รูปภาพเหมือนด้านซ้ายมือนะครับ ขอบคุณทุกท่านล่วงหน้านะครับต่อไปเป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ อัพคัตนะครับ ของ Ad Freedom ในงวดที่ผ่านมาให้หนึ่งดับบน สามารถดับบนผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังประมาณหนึ่งปีครึ่งนะครับ ดับบนหลุดไปแปดงวด ปีหกเจ็ดหลุดไปสองงวดนะครับ สำหรับปีนี้ปีหกแปดหลุดไปหกงวดด้วยกัน แต่งวดที่ผ่านมาก็สามารถดับบนผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ Ad Freedom ให้ห้า ให้ห้า ดับบนทุกหลักนะครับ ห้าไม่น่ามา ไม่ควรมาในสามตัวบนในงวดนี้หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้ว มาดูเลขดับล่างทุกหลักนะครับ ดาวคัดนะครับ ของ Ad Freedom เหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาให้ห้าดับล่าง ออกสองศูนย์ สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูสถิติย้อนหลัง ดับล่างหลุดไปห้างวดด้วยกัน ปีหกเจ็ด ดับหลุดไปสองงวด ส่วนปีนี้ปีหกแปด ดับหลุดไปสามงวดด้วยกันนะครับ ประมาณหนึ่งปีครึ่ง สำหรับวันนี้ Ad Freedom ให้เก้า ให้เก้า ดับล่างทุกหลักนะครับหลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ ให้เลขดับล่างมา พร้อมทั้งให้เลขเด็ดมาสองตัวด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมาให้สามดับล่าง ดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบ ดับล่างผ่านได้ทุกงวดนะครับยังไม่หลุด ส่วนเลขเด่นที่ให้มาสองตัวส่วนมากจะเข้าล่างนะครับ ถ้าไม่เข้าล่างก็จะไปเข้าบนประมาณสองงวดด้วยกัน งวดนี้ให้เจ็ดให้เจ็ดดับล่างทุกหลัก เลขเด่นก็คือเลขห้ากับหกนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน เลขดับขาดล่าง พร้อมทั้งให้ชุดเต็มล่างมา ยี่สิบห้า ชุดด้วยกัน ของแอดนานา ถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสามงวดติดนะครับ ให้สามให้หกให้ห้า ดับผ่านนะครับ งวดล่าสุดให้ห้าดับล่างก็ดับผ่าน แต่การจับชุดสองตัวล่างชุดเต็ม หลุดไปทั้งสามงวดนะครับ ต้องมาดูงวดนี้นะครับว่าจะเข้าสองตัวล่างหรือเปล่า สำหรับวันนี้แอดนานา ให้สองให้สองดับล่างทุกหลัก ชุดเต็มสองตัวล่างมีชุดเด่น ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ จนถึงสุดท้าย หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ไปและกลับนะครับ หลังจากนั้นมาดูชุดคู่ดับล่างกันนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่หนึ่ง ของแอดพ่อจอมป่วนนะครับ เป็นเลขดับล่างไปและกลับ งวดที่ผ่านมาสามารถดับชุดสองตัวล่างผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังตามใบ ดับชุดสองตัวล่างผ่านมาแล้วทั้งหมด หกงวดติดด้วยกันนะครับ ยังไม่หลุด สำหรับวันนี้ แอดพ่อจอมป่วนให้ชุดดับสองตัวล่างมา มีชุดดับ ห้าเจ็ด แปดเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งสี่ นะครับ ซึ่งเป็นเลขดับสองตัวล่างไปและกลับ จากนั้นมาดูดับแต้มล่างกันนะครับ ดับแต้มหลักสิบหน่วยล่างของแอดเอก ให้ดับแต้มล่างมาสี่ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาให้แต้ม เก้า ห้า สี่ สาม ดับแต้มล่าง ออกเท่ากับแต้มสอง สามารถดับแต้มล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลตามใบ ดับแต้มล่างผ่านมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบ งวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมาแล้ว ยี่สิบ งวด สำหรับงวดนี้แอดเอกให้ดับแต้มล่างสี่ตัว มีแต้มดับ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ดับแต้มล่าง สำหรับคลิปเลขดับ อี พี ที่หนึ่งของงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกแปด มีเพียงเท่านี้ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากสมัครเป็นสมาชิกของช่อง ฝากขอบคุณให้กับช่องด้วยนะครับ งวดนี้เริ่มกันใหม่นะครับทุกท่าน โชคดีทุกคน สวัสดีครับ